สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาอยู่ที่ ร้านกาแฟนายบ้านครับผม จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม อีกสถานที่หนึ่ง ที่ หลายๆคนก็มาเช็คอินกันครับผม นี่บรรยากาศสะพานในน้ำ และที่นี่ก็ยังมีรถไฟครับผมเดี๋ยวเราจะพากันไปขี่รถไฟครับผม <laughs> บรรยากาศสวยงามมาก ผมนี่บรรยากาศ
คุณ
สะพานกลางน้ำกันเลยครับผมสวยงามมาก เดี๋ยวเรา ไปทานอาหารกันก่อนครับผม เดินเลยโยกเยกดี โอ้โห
เงินทอน550 บาทค่ะ ขอทราบชื่อเล่นลูกค้าจ้ะ
นี่น้องปลาเค็มตาครับผม
อืม
เมนูแรกก็คือน้ำชา
เย็น
เย็น <laughs> พาเด็กปิดเทอมมาขี่รถไฟครับผม ที่นี่ก็จะมี ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยครับผม นี่ก็คือสถานีรถไฟกาแฟนายบ้านครับผม มีพลขับพร้อมที่จะพาพี่น้องทัวร์ครับผมและก็อาหารแสนอร่อย รอไม่นานครับผมสั่งเซตกองมาเสิร์ฟหนังกันในห้องเอเรียบร้อยนี่แหละครับผมอาหารเลธรรมดาแต่อร่อยพี่น้องบรรยากาศดี นี่แหละหนุ่มทองแดงก็ได้เดินเลยเดินไปรอบๆก็มีทางเดินพี่น้องลมพัดเย็นสบาย
โอ้ลมพัดเย็น
ใครที่ชอบถ่ายรูปก็สามารถไปถ่ายรูปมุมไหนก็ได้
นี่แหละครับผม
เหลือกตามพี่น้องชอบได้เลยครับผมสวยงามทุกเทจริงๆ
บรรยากาศ กาแฟ นายบ้าน
นี่มีบันไดสวรรค์กันครับผม นี่ได้บรรยากาศเลย มา และแล้วเราก็มาถึงหน้าป้ายครับผม นี่ครับผม กาแฟบ้านนายบ้าน กาแฟนายบ้าน <laughs> แอดสุราษฎร์ธานี ท่านผู้มีอุปการะคุณ ทุกท่านตอนนี้รถไฟสถานีกาแฟนายบ้านได้ออกเดินทางแล้วนะครับผม กรุณานั่งกันให้ฉับๆเดี๋ยวใครทกขี้ล้นไป นั่นแหละเดี๋ยวจะอีบาดเจ็บ <laughs> นี่แหละครับผมปลอดภัยครับผมกาแฟสถานีนายบ้าน ก็ได้พา ทุกคน เดินทางทั่ว รอบคาเฟ่นั่นเองพี่น้องบรรยากาศก็เป็นอย่างร่มรื่นมีทั้งต้นพร้าวมีทั้งบ่อกุ้งบ่อปลา นั่นเลยพี่น้อง นี่ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่ง ที่เราได้พาเด็กๆมานั่งรถไฟ บางครั้งหนุ่มทองแดงว่าหลายคน รถไฟจริงก็ยังไม่เคยขี่กันที่ ก็มาสามารถนั่ง เอาประสบการณ์กันได้ครับผม สนุกสนาน เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้นั่งรถไฟ ใครที่จะเดินทางมากาแฟนายบ้านกด GPS ได้เลยนะครับผม จะอยู่ที่ตำบลลีเล็ด อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพี่น้อง นั่นเลย คนจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาได้เลยครับผม นั่นเลยหนุ่มทองแดงก็มาหนแรก ก็ถือว่าได้รับ ความตื่นตาตื่นใจความอร่อยของอาหารได้พาเด็กๆมาขี่รถไฟก็ถือว่าคุ้มค่าที่เดินทางมาครับผม ก่อนที่มาถึงก็เป็น ที่โด่งดังเลยพี่น้องเขาเรียกว่าแตงโมถุงอาวพี่น้องก่อนถึงดีเล็ดนี่มันก็ผ่านถุงอาวก่อนนั้น แตงโมถุงอาวเลยพี่น้องเขาจะขึ้นชื่อเรื่องความหวานความอร่อยความปลอดภัยด้านอนามัย นั่นเลยพี่น้อง มาทีเดียวได้สองอย่างเลย นี่โดยเฉพาะสงกรานต์นี้ Hnumtongdang ว่ารถไฟเต็มทุกขบวนแน่ อย่าลืมนะพี่น้อง คนสุราษฎร์ธานี อย่าลืมไปที่กาแฟนายบ้าน นี่แหละ Hnumtongdang ไปเจอไปชวนกะ พยายามจะเอามาให้พี่น้องได้แลได้ไปกัน นั่นเลย อย่าลืมกดติดตาม Hnumtongdang Hnumtongdang ก็มีทั้งเรื่องตัดยาง เรื่องท่องเที่ยว เรื่องความสนุก เรื่องครอบครัว นี่แหละ ก็เอามาบอกพี่น้อง FC Hnumtongdang ไว้กันว่า เราคนสุราษฎร์ธานี เราทำไรทำจริงชัดเจนครับผม Hnumtongdang แล